น้องหาหน่อไม้บ่ได้แล้วองคลักหลายโพด
องครักษ์หลาย เออ มาผู้เดียวบ่เจ้านะ
มากับเอื้อยกับน้องเนาะ
เอ้าน้องเจ้าก็ไปทำงานคือกันบ่
ไปเบิดสิเอ้ยเนาะ
เอออายุเท่าไรจ้ะเจ้าจ้ะ
เจ้า โอ้ยบ่ได้หน่อไม้แท้แล้ว
เพิ่นเขินเนาะสาวโสดสาวโสดเพิ่นเขินแน่
รุ่น รุ่น
ห้องเสียงดังเนาะสาวโสดนี่
พี่น้อง
กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน กลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กะมาหาสาวโสดอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องกำลัง <laughs> หาหน่อไม้ นี่พ่อแม่พี่น้องเลย
อาซาเสียเด้อเราเห็นเราเป็นตา
หาหน่อไม้อยู่
บ่โสดก็บ่เอาแหละ
<laughs> สบายดีสาวโสด หาหน่อไม้ ป้า
ฮะหน่อไม้เขาจนเหี่ยโอ้
<laughs> เฮ้ยเนาะหน่อไม้เฮีย ได้หลายบ่หน่อไม้นะ
ในแหนงหนึ่ง
ฮดน้ำอยู่บ่ ถ้าบ่ฮดแล้วเพิ่นบ่เกิดได้นี่
เนาะบี
อะฮดอยู่บ่ฉันนี่
จากน้องเขาและของเขา
อย่ามาเอาพูดนะเราติ
มีแต่ผู้กองก้นกองมันบัดนี้ หาหน่อไม้ซอยสาวโสด
ยังเราไปติดตามต่อยนี่
ช่องข่อยบ่ สาวบัวคำเด้อสาวบัวคำบ้านนา
ติดตามเจ้าคนจะให้ติดตามข่อย
ติดตามโดด
เถอะ
ไหนอยู่บ่
ถ่ายเจ้าเจ้าก็ถ่ายเบิ่งเจ้าแล้วได้ติ
คุณมาหากับลูกกับหลาน
ถ่ายแต่ว่ายังไม่ถ่ายเลย
ชาบัวนั่นมันบึ้นอยู่
ข้าวหาหน่อไม้อยู่
โอ้โอ้โอ้เอาสาหาหน่อไม้ก่อนจ้ะ
หน่อยผัดดอกไม้เหี่ยหน่อไม้เหี่ยซะ
ชับแม่น่ะฮ่าๆน้ำผู้น้อยนั่นนะ
โอ้ยอันนั้นให้มันใหญ่ก่อนละ
ไม้น้ำบัวไม้น้ำข่อยไปส่ง
ให้เบิดเท่านี้บ่ก่อนหน่อไม้นะ
ผู้ข้าผู้บอก
ไปไปไปหาจ้ะ
ให้หมดครอบกันกิน
ไปดีกดีกดีกให้เพิ่นไปหา
เอา ฮอดบ่ฮู้เลย
ก็สิหาแต่คนโสด
ฮอดบ่ฮู้เลย
ยูทูบเบอร์ยังสิหาแต่คนโสด
โยเนาะ ชาวโสดงามเลยเนาะ ชาวโสดงาม เพิ่น อันนี้บอนแบบว่าปลูกกอนหน่อไม้ใส่แล้วก็
ได้แล้วบ่
นั่ง
ได้จะคลิปอยู่บ่
ฮะ
ได้อยู่บ่
นี่ก็โสดได้นี่
แม่น
โสด <laughs> สบายดี
โสดคอยก็โสดโสดหาอยู่
สบายดีก่อน
ผัวเลี้ยงลูกซอยสบายดีพี่น้อง
โอ้ย
คอยก็โสดแห้งแห้ง
นี่หาหน่อไม้น้ำเพิ่นนี่ สาวโสดก็ต้องหาหน่อไม้เลย
โอ้หาทำไมเลี้ยงเนาะ
จะหน่อยเพิ่นแกงแล้วเพิ่นบ่เอิ้นได้ <laughs> ชาหัวใหม่บ่คืนบ่มัด
หากำลังอาบน้ำหากำลังตื่นไปนอนเช้าสักขั้น
เอ้าคือว่าจังซั่น
หาก็ตื่นแต่นอน
ไปหาทางไหนยังมีทางไหนอีกนี่ มาแต่ลนบ่แต่ไทยนะ
มาหาหกโมง
หาหกมือไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนะเฮ็ดงานยังอะนะ
เฮ็ดบักสวนพันแล้ว
อันนี้มาดินสงกรานต์บ่
มาเยี่ยมแม่แล้วก็สิเมื่อแล้ว
มือได้มือน่ะ กี่ว่าอยู่ลำนะ
เมื่อบ่เป็น
<laughs> โอ้มึงข้าว เอาเสียม เชาะเชาะโดได้นี่ ผุนต้นน้อยแท้นี่ หน่วยเท่าไรเด้จำชื่อนี่ ผุนน้อยนี่ก็แก่ได้ได้นี่ แก่แดดมะพร้าวแก่แดด <laughs> ผุน สาวโสดเฮา หานอ แกงกินรอบเที่ยงเนาะหมุนไปน้ำเพิ่นก่อน จะเชื่อเจออัน หน่อไม้พ่นปลาย ผุนหมากไปชั้งสานี่ ตูมตามบ่นี่ <laughs> บ่น้องละ เฮ้ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นะเจ้านะ บ่ได้ไป
น้องหาหน่อไม้บ่ได้แล้วองคลักหลายโพด
องครักษ์ลาย มาผู้เดียวบ่เจ้านะ
มากับเอื้อยกับน้องเนาะ
เอ้าน้องเจ้าก็ไปทำงานคือกันบ่
ไปเบิดสิเอ้ยเนาะ
อายุเท่าไรจ้ะเจ้าจ้ะ
เจ้า โอ้ยบ่ได้หน่อไม้แท้แล้ว
<laughs> เพิ่นเขินเนาะสาวโสดสาวโสดเพิ่นเขินแน่
รุ่น รุ่น
ห้องเสียงดังเนาะสาวโสดนี่
พี่น้อง โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ต้องหดน้ำมันหดน้ำนี่จังออกนี่ หน่อไม้ถุงบ่มีบ่จ้ะ
นี่รู้ว่าบ่อยากกิน
อยากกินสดๆตั้งตลาดผู้ใดจ้ะ อยู่ตลาดผู้ใดก็เจ้า ปอกเด้เป็นแหนง คักคักเลยงามเลย พอกินอยู่ว่ามื้อนี้
พ่อกล้องอีกวันนี้ตายคอหรอ
<laughs> ได้แดงได้จ้ะ
เราก็ยังเห็น
เออผุนเทิง
ที่ดินรวมก็ยังเห็น
เวว่าไซเหรอ
เวลาเกิดอันนี้แล้วมาหาทำไม
เออ
ลูกหานตายบ่เนี่ยลูกมันออกเลยเอ้ย
ได้บ่เถอะเห็นบ่เถอะ
เออตัวหนึ่งนี่นะ อู้เสียดายเลยเนาะ เสียดายเด้
โอ้ยรุนเลยบ่ได้แล้วทำไมนะวันนี้นะอุ้มรักไรบ่
เห็นว่าทางเลยได้ยาก ทำไมคือกับบ่มี
บ่มีเลยต้องไปหาอยู่ในห้องในห่วยผู้แล้ว
มันบ่มีบ่มื้อนี้เนาะ
แล้ว
หรือว่าเป็นน้ำหนีบ่
พอแกงย้อนจุเจ้าเด้อบัดนี้นะเด้อหน่อไม้เฮาเด้อ เฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้บัดนี้นะ
แต่แล้ว แต่หน่อไม้น่ะเห็นบ่
นี่ตัวนี้เอาบ่
ใช่ นี่
ว้าวผู้สาวก็เปิดเจ้าก็เห็นทำไมได้พี่น้องเอ้ย
เอาแม่หน่อไม้นะ มันจะปวดนะว้าว โอ้มันน้อยโพดเนาะมันบ่เนาะ
พูดในบ้านนะเขาแห่อันเล่นอันนั้นกันนี่นะ
เอ้า
เฮ็ดหยังค่ะ
งานบุญบ่
บ่ฮู้เขาเฮ็ดหยังอ่ะ
เมื่อวานนี่กับเจ้ามาน่ะหลายคนนะเมื่อวาน
เขาเฮ็ดหยังอยู่ใน
เฮ็ด
เออ
บ้าน
บุญใหญ่เด้
อ๋อบุญใหญ่
บุญใหญ่บ้านผู้แถ่เมื่อวานนี่
เมื่อวานเนี่ยมามื้อซืน
เออ
มือซื้อนั่นมือเมื่อวานนี่ล่างบ้าน
โอ
ที่หาหน่อไม้อันแบบว่า
้
แบบบ้านด้านนอกเนาะ
งามเด่น
อืม
สิไปนาเต็งแล้วหลุนบัดนี้เต็งให้ตัวแล้ว โอ้ยพลักให้เต็งหลายบ่
น้ำก้นอยู่ซั่นติ
ลงกระเป๋าดีๆแน่เนาะโอ้ย
โอ้หน่อไม้คันหานี่เนาะนี่
เจ้าหลบก่อนเด้อขอแรกเลยนะ
สิชับนอบ่
โอ้มันสิย้อนมาสัมภาษณ์อยู่ไหนอันนี้ตัวว่าแน่แม่
เออ
บ้าบุกก่อนหน่อไม้เนาะพุ่นเนาะ เอายอดใหญ่บ่
ยอดใหญ่ก็ได้ที่ได้มันดูบ่เลย
หน่อไม้ยามเด้ง หน่อไม้เลี้ยงน้อง
เออทำไมเป็นเงินแบบนี้เนาะ
เป็ดเยินมามันรู้เสียมนะเนาะ
ฮู้ว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องหรือบ่
มาจังงาน
ไม้ไผ่หวานนั่นนี่นะ
อ๋อหน่อไม้ไฟฟ้า
ไอ้ทำไมบงหวาน
หน่อไม้บงวานเห็นบ่เนาะ
แม่น
บอกไว้ที่ชาวบ้านจะได้บ่ฮู้
ถ้าทำไมเลี้ยงน้องนะแบบนี้อ่อน
ถือดีๆเด้อเสียมเนาะ
หน่อไม้นี่น่ะได้กินตลอดเนาะยามเด็กอะเนาะ
ตกลงมาใส่หัวได้ฮะ
ยามฝนได้กินตลอด
บ่ได้ว่ายังพดนะบ่ได้ไปกินน้ำไม้ไหลน้ำหมูจะเถื่อ
คือมักออกน้องใหม่เนาะ
สบายแบบอยู่ในเรือนเนาะ
บ่ต้องไปไกล
ปลูก ผัวเขามักปลูกเห็นเขามักแกงหน่อไม้ น้องเขาก็มักแกงหน่อไม้เขาก็เลยปลูกไว้
บ่ฮู้ใจเมียเรา
พระเจ้าว่าน้องเขาสิมาแต่ทำงานเขาก็บ่ได้ให้พระหาบ่เปิดเลย
สบายเลยนะเนาะ
มีแต่บนหักได้เนาะ
ว้าวฮักไม่ใส่
น้องมาฮอดแล้วนะมีแต่บนหักออกไป
อืม
บ่ฮักได้ได้ก็น้องคือกันนะเอานะก็ได้
ไปเงินตะปูดมันเหรอ
ได้บ่โอ้ โอ้ผมไงนะ
มีแต่คน
ไม่ คือพ่อแกงในเนาะนี่กะ
มันก็บ่ได้
โอ้โอเค
พอแกงหักบ่พอกิน
เอา อืม
ว่าง่ายเลย
แกงมีข้อตลอดแกง
โอ้ทางขึ้นไปหาเด้ออยู่เทิงพู ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงกันปลายเลย
ได้ที่ไหนคือเรา
เข้าแล้วเด้อผู้เด้อเข้าห้องคนที่ยังไม่ได้อันนั้นยังไม่ได้
อ่า
ล่างนะเข้าห้องนะจะได้ เลือก
หน่อไม้ช่วยเพิ่นก่อน
หาหน่อไม้ซอยก่อนคนจะได้พ่อแกงมันจะได้เมื่ออันนั้น
หน่อไม้เพิ่นทั้งนั้นหม้อแห้งเลยเนาะ
แม่น
ต้มหน่อไม้หาอยู่ใช้ชาอยู่พุ่นนะ
ฮะ
ต้มน้ำสิบ่
ต้มน้ำบ่
ต้มน้ำผ่า
เออต้มน้ำไว้ซื้อแล้วต้มน้ำ
โทรมาเมื่อกี้นี่ว่าหม้อแห้งตามเตื้อเลย
<laughs> หม้อแห้งชามเด้อ
อะไรเอาก็บ่ได้
บ่มีเนาะ
มันหดน้ำเด้หดน้ำตลอดได้จังออกเลย แล้วเฮากระทางอยู่ทั้งเทิงน้ำเด้จังได้นอได้แหนงเพิ่น
แม่อันนี้นะมันทางแล้วมันเกิดใหม่มันรู้มันเกิดใหม่นะคือ
เออถ้าเกิดใหม่นี่มีแต่แหนงหน่อไม้นี่
มันเกิดใหม่
สิบ่ได้มีแต่ใบแล้ว
เกิดใหม่มันเกิดใหม่
อ่า ญาติกันบ่เจ้าญาติกันบ่กับเพิ่น
น้องสาวลูกน่ะสาวด้วยกับน้องแหละ
เออเอื้อยกับน้อง
แม่
ก็จังหน้าตางามคือกัน
บ่ได้ว่าเรื่องงาม
เออเป็นเรื่องขาวเหมือน
อย่าว่าดาจักค่อยสิลอยไปฮอดใจแล้วว่าบ่ค่อยงามเนาะ
<laughs> เอางามมาแล้วเนาะ
เออ
บ่มีมีดบ่มีนั่นเนาะ
อะไรลูกน้อง เป็นบอกก่อนนะ
ก็อยู่เพิ่นว่าแล้วเขาเมื่อวานในปัญหาเลยเนาะ
เมื่อวานนี่ฮะนะก็คุดำมานี่แหละ
เออ
นี่แต่ยอดมันแดงมาดาวได้วานนี่นะ
ทางออกยอเนาะ
คือว่าได้หาคู่มือเนาะสิให้ไผสิเกิดทันก็ลอกเรียเนาะ
แม่นแล้ว
บ่มีบ่มีเวลา
บ่
อย่าขึ้นหนูอย่าขึ้นอย่าขึ้นลงมา
เสียมซับ เสียมซับบ่ได้บ่เสียมซับ
ทางเนาะทางแล้วก็
น้องเพิ่นก็สูงแบบนี้บ่น้องกันน่ะสูงแบบนี้แหละ
สูงมาทุกคน
อ้ามีแต่คนจะสูงกว่าขาวเลยนี่
โอ้ยนะให้ขาวกว่านี้อีก
เออ
แม่มอนี่นะว่าก็เป็นเสียใจ
<laughs>
ขาวอะไร
ไปไปเพิ่นเมื่ออะไร เพิ่นเมื่อแล้ว
เบิดแล้วเราหาหน่อย
ไปนั่งผมบ่ฮ้อนแดดเด้
เบิดแล้ว
แล้วน้ำมักแบ่งแม่
แดดเท่ยนี่บ่ แดดแห้งเลย
ไปหาต่อเลยลูก
ไปหาทางไหนบัดนี้
ติ๊กไปหาอยู่นาติ๋มเหรอ
ไปนำได้บ่นี่เนาะ <laughs> เออ เพิ่นก็สิไปหาหน่อไม้อยู่ นาเพิ่นอีก เตรียมตัวสิเมื่อแล้วเมื่อแกงถ่าเด้อจะหน่อยสิย่างตามหลัง
แกงไข่สุกหน่อย
โอ้ไก่บ่เฮือนเจ้านะ เอ
ตั้งหนีไปให้กันขวัญแล้วสิมาสิ
อ
กิโลครึ่งกิโลครึ่ง
เออ
ได้ข่อยสิเมื่อไรเมื่อหาเจ้าเนาะ ฮะ พอดีได้หน่อไม้จืดละแกง
เด้ผู้ว่าเป็นนี่เด้ผู้มีผัวนั่น
เอ อ
นี่
ให้อันนั่นได้สัก มีแต่หมักอื้ออื่นบ่
นี่แต่บักอื้อ
หมักบวบบ่มีบ่
เขาอยู่เฮือนเขามีอยู่
โอ้
ได้เฮือนสีส้มล้ำมา
ไปหาอยู่ไสนะ
หาอยู่หน้าแล้วเรา
แม่อีไล
เออไก่บ่
เมื่อส่งแล้วให้เขาอีไลก่อนไป
เขาจะปอก
แม่น
ปะ ปะ
ไกลมากกะยาหาเมือทางนั้นเนาะ อืม
ไปเมื่อส่งเลยพาเราไปหาเขาอีวันก่อนจะพากันอีกเดือน
<laughs>
เอาไปใส่
เราไปตลาดเลยวันละพัน
มันไปตลาด
อ่ะน้องเล่าได้จ้ะ
ไม่ได้ไปฮะเพื่อน
ไปอีบีชิเมื่อบ่
ได้รถตัวนั้นขี่รถ
เมื่อกินแกงน้ำไหม้แล้วเนาะช่วงรอบเที่ยงครับฮ้อน
เอาเมื่อรถไปไปขึ้นรถนั้นนะคะ
ไปสิมันส่งตอนแรกตัวไปเอาเด้อ
ๆย่างมาเด้
ไปน้องมัน
น้องเต็งเป็นหลักลูกโต
ไปรถอีบีชิเมื่อนะบ่ ไปถามน้องดูจะมามันสิอาละวาดสุวรรณก็ตู้เสือผาย
ในเมื่อโชคอีกแล้วได้เนาะ ยังบ่พอบ่สับนะฮะสิไปหาอีก
ไปหาอยู่นาเด้ไปเบิ่งเอาอยู่นาอยู่ไม่ได้จ้ะ
เออไกลบ่นาเพิ่นน่ะ
ก็ได้อยู่
อืม <laughs> มาแต่ไทยเนาะหากะมาโอ้ยเนาะ
หยวกได้จักอย่าง
หุ่นดีได้นี่สาวโสดเฮา
ลายอยากให้เขาก่อนว่าเพื่อนมอนมูนหัวเขานี่
ยังบ่เคยมีครอบครัวเนาะเพิ่นก็ ไปแต่ไทยหาแต่เงินอยู่ไทย แต่เพิ่นยังบ่มีครอบครัว
จ้า
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทาง สาวโสดเฮาเพิ่นก็เมื่อแกงหน่อไม้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปูนบ้านเพิ่นก็พุ่นแหละ ตามเส้นทางไป จะน้อยสาวบัวก็สิ ไปฮอดเฮือนเพิ่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็มาหาหน่อไม้อยู่นี่แหละเฮือนญาติพี่น้องเพิ่น ลูกเอื้อยลูกน้องพ่อแม่พี่น้องเลยเพิ่นก็หากลับมาแต่ไทย ถือว่าหุ่นโอเคเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หุ่นดี อีกจัก2-3มื้อเพิ่นก็สิไปไทยอีกพ่อแม่พี่น้องเลย จังไรก็เป็นกำลังใจให้ทางชาวโสดเฮาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละ ชาวโสดมาหาหน่อไม้เมื่อแกงรอบเที่ยงเนาะ จังไรก็สาวบัวก็สิได้ปิดคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อีกจะน้อยสิมือเฮือนเพิ่น ก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี